โห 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 นี่เฮาอยู่ตี้ไหนนี่ มามีก้าองค์เทพนักจะนี่นี่ ขนมก็มี น้ำก็มา โห อย่ามานักแต๊ว่า
ป๊อ ป๊อ อันนี้ก็ตื่นเต้นแต๊ว่า ก็ร้านเทวาลาดูน่ะกะ
อันนั้นมอ ไหนๆ มาผ่อสักกำลอ ร้านเขามีหยังพ่องนี่
ก็ร้านเทวาลาดูเขาเป๋นร้านขายของไหว้ของบูชาองค์เทพ บ่ว่าจะเป๋นขนมไหว้เทพ องค์เทพ ของบูชาต่างๆ ก็มีนัก โดยเฉพาะขนมไหว้เทพนี่สุดยอดแต๊ๆ
ไหนๆ มีขนมหยังพ่อง โห อย่ามานักแต๊ว่า อันนี้ก็น่ากิ๋น อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ใค่ได้ มันน่ากิ๋นไปหมดเลยอะ ลักไปบ้านสักสองสามแก่นดีก้า
เออ เออ เดี๋ยวตำรวจก็จะยับหัวหั้น ขนมเขาจะเป๋นขนมไหว้เทพ มีหลากหลายสูตร หลากหลายรสชาติ เฮาก็สามารถมาเลือกหยิบใส่กล่องตี้หน้าร้านได้ หรือจะสั่งออนไลน์เปิ้นก็มีหื้อเน่อ
แต๊กา โอ้ย อย่ามาดีอั้นแต๊ว่า อยากจะบอกว่าขนมอะ นอกจากจะถวายองค์แล้ว เฮายังเอามากิ๋นได้ตวยนะ
แม่นละ พอเฮาเลือกขนมเสร็จ เฮาก็มาจ่ายตังค์ นอกจากขนมแล้วเปิ้นยังมีองค์พระพิฆเนศ องค์เทพต่างๆ แล้วก็ของไหว้ของบูชานักขนาด ผ่อเอาเต๊อะ บ่ฮู้จะเลือกจะใดละ ต๋าลายหมดละ
นักแต๊ว่า ผ่อองค์นี่ก็งาม องค์นี่ก็น่าฮัก เลือกปู้บ่ถูกละ โห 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 แล้วนี่ลอ เป๋นห้องหยังนี่
ก็พิฆเนศวรเทวาลัยน่ะกะ ตังในเปิ้นจะมีองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ปางตี้ร่ำรวยตี้สุดในโลก หื้อมากราบไหว้ขอพร เฮาก็มาเลือกของบูชาแล้วก็เอาไปไหว้ได้เลย
งามแต๊งามว่า ผ่อโคมไฟนี่ลอ หลายสีงามขนาด มีหลายองค์ตวยนะ พระแม่ลักษมีก็มี องค์ราหูก็มี องค์ลาบากจาราชาก็มี พระแม่ทุรคาก็มา มีองค์หื้อไหว้นักขนาด จะขอพรกู้องค์แล้ววันนี้นะ
ขอนักล้ำจะตวยแก้บนบ่ตันเน่อ
เออ แต๊เนาะ <laughs> ออกมาหน้าร้าน เปิ้นก็มีบาร์กาแฟหื้อตวยนะ ผ่อลอ เมนูเปิ้นนักขนาด มีหื้อเลือกหลายอย่าง บ่ว่าจะเป๋นชา กาแฟ ชานมไข่มุก ผ่อไข่มุกเปิ้นหั้นลอ โอ้ย น่ากิ๋นอะ
แม่นแล้ว บ่มีตี้ไหนครบเต้าอี้ละ มาตี้เดียวได้ครบหมดเลย
ถูกต้องตี้สุด แหมอย่างนึ่ง ร้านเปิ้นเปิดทุกวัน บ่มีวันหยุด เปิด 9 โมงเถิง 3 ทุ่มทุกวัน จอดรถได้สองข้างทางเลย แต่วันธรรมดาหื้อเว้นช่วง 3 เถิง 5 โมงแลงเน่อ เพราะรถติดขนาดนักเลย เต๊อะ ผ่อเต๊อะ ผ่อเต๊อะ เอาเป๋นว่า ใผอยากหาของไหว้บูชาองค์เทพ ต้องมาตี้
ร้านเทวาลาดู เต้าอั้น